Good morning, everyone.
Good morning everyone. How are you today?
I am good.
What day is today?
Today is Monday.
วันนี้เด็กๆมาฝึกท่องคำคล้องจอง และทำท่าประกอบไปพร้อมกับ Teacher You and Teacher Kid นะคะ One two three Glad ดีใจ
ดีใจ
ไป go no ไม่ ใกล้ near fear กลัว ถั่ว bean ปีน climb ถาม ask relax พักผ่อน ฉันต้องไปนอน I go to sleep
เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งมีอะไรบ้างคะ Teacher ยุ
หมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นประเภทโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต
หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม
อะไรบ้างคะ เกลือแร่
เกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆ
หรือ ค่ะ
หมู่ที่สี่ อ่า วิตามิน
หมู่ที่ห้าล่ะคะ
หมู่ที่ห้า ไขมันค่ะ Teacher ยุ
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้
เกี่ยวกับหมู่ที่หนึ่งนะคะ
หนึ่งโปรตีนนะคะ ซึ่งได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ มีเนื้ออะไรบ้างคะ
อ๋อมีเนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อไก่
นมล่ะคะ
นมก็จะมีพวกนมสด นมจากสัตว์ แล้วก็
นมผง
นมผงชนิดต่างๆค่ะ Teacher ยุ
ค่ะ อ๋อ และไข่ค่ะ
อ๋อไข่ก็จะมีไข่เป็ด
ไข่ได้จาก
ไข่ไก่ ไข่นกกระทา
อ๋อ และสุดท้ายถั่วต่างๆค่ะ มีถั่วอะไรบ้าง
โอ้พวกถั่วก็จะมีถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลิสง ถั่วลันเตาค่ะ Teacher ยุ
อ๋อ Teacher ยุเข้าใจแล้วค่ะ เอ๊ะ วันนี้ Teacher ยุกับ Teacher คิดทานอาหารให้ครบหรือยังคะ
โอ้ วันนี้ Teacher คิดก็ยังทานไม่ได้ครบเลยค่ะ Teacher ยุ
อ๋อ
ถ้าเราทานครบแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไงคะ Teacher ยุ
ร่างกายเราก็จะแข็งแรง ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและช่วยซ่อมแซมส่วนที่
สึกหรอ
สึกหรอ
คะ
ได้เวลาไปพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วค่ะ Teacher คิด
ไปเลยค่ะ
ค่ะ Teacher คิดคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กโดยอะไรคะ
โดยการร้อยวัสดุอุปกรณ์ที่เราหาได้นะคะ Teacher ยุ
อ๋อ ที่อยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นใช่ค่ะ อาจจะเป็นหลอด หรือว่าลูกปัดก็ได้ค่ะ ที่มีอยู่ในบ้านของเรา
อ๋อ แล้วก็ใช้เชือกอะไรก็ได้ที่เด็กเด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะแหย่เชือกเข้าไปในรู แล้วก็เด็กๆก็จะดึงข้างบนนะคะ
ตรงรูนะคะ
แล้วก็เอาลงมาวางไว้แบบนี้ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นการฝึกสมาธิให้เด็กๆด้วยนะคะ และเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วยนะคะ
นี่ไงคะ ให้ตาและมือผสานสัมพันธ์กันด้วยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะสามารถร้อยแบบนี้
เด็กค่ะ เด็กๆสามารถร้อยได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ teacher ยุ
ค่ะ
เด็กๆอาจจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสีด้วยก็ได้นะคะ teacher ยุ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ร้อยเสร็จแล้วค่ะ teacher คิด
ค่ะ เด็กๆสามารถฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กอยู่ที่บ้านได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำได้แล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ ส่งมาให้ teacher คิดกับ teacher ยุ
ได้ชมนะคะ teacher รอชมอยู่นะคะ
ได้ดูด้วยเนาะ ค่ะ
เด็กๆ คะ ได้เวลามาฝึกอ่าน reading กับ teacher แล้วนะคะ reading three
Hello,
Hello, my name is Tom. I like and เด็กๆ
I like
ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ Teacher You and Teacher Kid มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ Repeat after me. Meat.
เนื้อ
Egg.
ไข่
Milk.
นม
Nut.
ถั่ว
และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บาย